มีมีที่แก่ๆไว้บ้างยังอ่ะ สักอ่าสักสิบเล่มที่มีแก่ไว้
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเล่มแข็งเล่มแข็งห้าเล่มอ่อนห้าดีไหม
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ มีมีมากี่เล่ม เหรอเอาเอายี่สิบเก้า ยี่เอามาสามสิบเล่มก็ได้อ่ะเดี๋ยวเซ็นไว้ให้เลย เซ็นเซ็นทิ้งไว้ให้ก่อน มีเวลา
พี่ทิมคะพี่เขาขอแทรก
ขอขอ
ได้เลยครับมาเลยครับ
จริงๆเรามีตอนเย็น
อ๋อครับ
จากเวียงจันทร์นะพี่
โอ้ขอบคุณมากมาจากเวียงจันทร์เหรอ
เวียงจันทร์
เดี๋ยวจะไปเนี่ยอยากอยากไปเวียงจันทร์มากเลยอยากไปดู
แล้วก็นี่มี เอฟ ซี เป็นเป็น founder ของ Social Enterprise ที่เวียงจันทร์เขา
อ๋อเหรอ
อ๋อ เอฟ ซี จากเวียงจันทร์ฝากมาให้
โอเค
ได้ค่ะได้ค่ะมามามา
พี่ทิมครับรบกวนเซ็นข้างหน้าจะใส่กรอบ
เอาภาพขวางหรือว่าภาพแนวตั้งคะ
อ่า ตั้งก็ได้ครับ
ตั้งนะคะพี่ทิมคะหนึ่งสองสามจากเวียงจันทร์นะจ๊ะนี่ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคฝากสวัสดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะขอบคุณมากจ้า
พี่ทิมคะ เซ็นเสื้อได้ไหม
ได้
เอฟ ซี พี่ทิมอยู่ทั่วโลกจริง
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วอย่าลืมเอากลับด้วยล่ะ
ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เสร็จก่อนได้ไหม
ขอถุงได้ไหมคะ ขอขอหยิบถุงผ้าหน่อยค่ะถุงผ้า ขอเมื่อกี้ถุงผ้าที่เขาแทรกอยู่ กินเลยนะเก็บ เดี๋ยวให้น้องทีมงาน
นี่นี่คืออะไรลักษมี มีมูอ่ะ อ๋อมีกันเนช
แขกกับเล่มเทวเทวี
เล่มไหนฮะ
อ่าแล้วพี่ก็จะเข้าไป
เล่มเทวเทวีค่ะ
รอเออน่าสนใจ
เที่ยวอินเดีย
อืม แล้วคุณทอมมายัง
ยังเลยครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะมาตามเสียงพี่มา
มาเป็นพิธีกรให้เราไม่รู้
ที่อย่างคนอื่นเขาตามตามไลน์ที่ตาม
แต่ว่าพิธีกรมาแล้วครับผมเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวรออ่านเล่มต่อไป
น้องคะ
อ๋อขอบคุณมาก
ของพี่ทิมเมื่อกี้มีกระเป๋าผ้าผ้าที่เขาซ่อนอยู่นะ
เดี๋ยว
โอเคเนาะประมาณนี้
นี่ถุงนี้ถุงน้อง
เนี่ยเหรอครับ
ข้างในมีถุงผ้าของ
ข้างในมีถุงผ้าอันไหนครับอ๋ออันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ จะใส่ตัวนี้กลับ
ได้ครับ
อันนี้เขาเรียกงานงอกงานแทรก
พี่ทีมช่วยอ่านโน้ตด้วยนะครับมันจะมีโน้ต
โอเคขอบคุณครับ
founder เขา
จดหมายน้อยใช่ไหม
พี่ทีมเซ็นเสื้อให้หน่อย
ได้
เอฟ ซี แบบบางทีมันรักษา เซ็นหนังสือหรือเซ็นเสื้อ
เดี๋ยวพี่ทิมมีขึ้นเวทีเสวนาตอนหกโมงนะครับผมถ้าสะดวกไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็มีแจกลายเซ็นอีกรอบหนึ่งตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ลายเซ็นนะครับหรือยังไม่มีหนังสือสามารถซื้อหนังสือ แล้วก็รับบัตรคิวที่บูธเพื่อให้พี่ทิมเซ็นได้นะครับ
ครั้งที่สามเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ทิมกำลังงอกอยู่ครับเซ็นเพิ่มให้อยู่นะครับตอนนี้ใครซื้อก็สามารถรับลายเซ็นได้เหมือนกันนะครับ
โอเค โอเค ขอบคุณนะครับ เซ็นไว้ให้แล้วครับนี่ครับ ขอบคุณนะครับ